สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาสอนภาษาไม่ใช่สิ เอ่อ ความรู้เกี่ยวกับภายในโรงแรมนะคะ เพราะว่าอยู่ในโรงแรมแล้วก็ต้องรู้กันบ้าง แล้วสำหรับคนที่ยังไม่รู้เลยละกันนะ โอเค วันนี้เราจะมาเรียนรู้เกี่ยวกับปุ่มที่อยู่ข้างๆประตู บางโรงแรมอาจจะไม่ใช่ปุ่มแล้วก็ได้ แต่ว่ามันจะคล้ายๆกันก็คือเป็นป้ายแขวน โอเค ก็จะให้ดูกันก่อน <coughs> ปุ่มนี้สีแดง do not disturb แปลว่าห้ามรบกวน โอเค ปิด ก็จะไม่ขึ้น ปุ่มนี้สีเขียว make up room หมายความว่าให้ทำความสะอาดได้ ตอนนี้จะเปิดเอาไว้ก่อนนะคะ <coughs> ไม่อย่างนั้นแล้วเดี๋ยวจะมากดออดกันว่าจะทำความสะอาดไหม แต่ตอนนี้ยังไม่ต้องการ แค่จะให้ดูเฉยๆนะ เปิดประตูออกมา ก็จะเห็นข้างนอก อันนี้สีแดงขึ้นอยู่ do not disturb ห้ามรบกวน ค่ะ ก็ปิด เปิดสีเขียว make up room ทำความสะอาดห้อง ตอนนี้เราปิดสีเขียว เปิดสีแดง do not disturb โอเคนะคะ อย่างที่บอกไปว่าบางโรงแรมมันจะไม่ใช้เป็นปุ่มอย่างนี้ มันจะเป็นป้ายแขวนไว้ที่ด้านนอกว่า do not disturb or make up room นะคะ uh, do not disturb means that ห้ามรบกวน ห้ามมาเคาะห้อง ห้ามมาอะไรทั้งสิ้น คือกูจะนอนหรือว่าจะทำงานอยู่ หรือว่าจะอะไรก็แล้วแต่ที่แบบว่าอย่ามารบกวนฉันเด็ดขาดอะไรอย่างเงี้ยนะ โอเค เอิ่มแต่ตามในความหมายของแอน มันไม่ใช่แค่ว่า กดแล้วห้ามใครมาเคาะห้อง ห้ามใครมาเรียก มันหมายถึงว่าคนที่อยู่ด้านนอกอ่ะ ช่วยกรุณาดูนิดนึงว่ากูเปิด do not disturb อยู่ เพราะฉะนั้นเบาเสียงลงหน่อย กรุณาเกรงใจกันบ้าง อย่างบางทีเดินผ่านหน้าห้องก็จะหัวเราะเสียงดัง เอะอะโวยวายแบบเฮ้ย คือถ้าสมมติว่าคุณเปิด do not disturb แล้วมีคนมาเสียงดังหน้าห้องคุณ คุณจะรู้สึกยังไง เห็นใจกันนิดนึง โอเคนะ อืม แหม ไม่ได้หมายความว่าห้ามมาเคาะห้องอย่างเดียว หมายความว่าคุณที่อยู่ข้างนอกห้องฉันเนี่ย กรุณาเงียบๆกันด้วยนะ ถ้าสมมุติว่าฉันนอนอยู่แล้วฉันได้ยินเสียงเธอเอะอะโวยวาย ฉันเปิดประตูออกไปด่าเธอ ฉันผิดไหม ไม่ผิดหรอก อืม นะ เพราะฉะนั้นหมายความว่า ปุ่มสีแดง do not disturb ห้ามรบกวน ใครก็มาเคาะไม่ได้ maid ก็จะมาเคาะไม่ได้ว่ามาทำความสะอาดห้ามเคาะเด็ดขาดนะคะ แล้วทุกวันเขาก็จะมีรายงานมาถึง duty manager ว่าเออห้องเนี้ยเขากดปุ่ม do not disturb นะ ไอเข้าไปทำความสะอาดไม่ได้นะ โอเคจะได้รับรู้ไว้ ก็จะเป็นอย่างนี้ แต่ถ้าปุ่มสีเขียวหมายความว่า makeup room อันนี้เข้าไปทำได้เลย เพราะว่าถ้าสมมติว่าเปิดมาแล้ว ทิ้งไว้ตั้งแต่บ่ายยันเย็นกลับมาก็ยังเปิดอยู่ ยังไม่มีใครทำความสะอาดห้อง อันนี้ก็จะเกิดการ complain กันได้นะคะ โอเค ก็ให้ทราบกันไว้ก่อน แค่นี้สำหรับปุ่มที่อยู่ <coughs> ในห้อง แล้วก็มันหมายความว่ายังไงนะ แล้วเดี๋ยววันอื่นเราจะมาเรียนรู้กันเรื่องอื่นต่อ หรือว่าใครสงสัยเรื่องอะไรก็ถามได้ว่ามันหมายความว่ายังไงนะคะ บ๊ายบาย